วันนี้พี่ลูกจันนะคะจะมาแกล้งป๊อกกี้โดยการพี่ปิดประตูอยู่นะคะนั่นเราจะเข้าไปป๊อกกี้จะทำอะไรพี่ขังป๊อกกี้ไว้นะคะไปดูกันเลย วินอนอยู่เหรอ ห้องแต่งตัว นอน นอน นอนทำไม อืม นอน อุ้ย ไล่ช่วยมาไล่แมลงสาบให้ ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ย วันนี้หนูหิวปลากระป๋องใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะกล้องกล้องกล้อง หนูขี้อายสวัสดี นี่ อืมตุ๊กตาเลย เดี๋ยวจะไปแกล้งกันใหม่อีกนะคะเราจะทำเป็นมานานๆแล้วพวกกี้จะ ท่าทางเป็นยังไงบ้างไปดูกันอีกนะคะไปไป กลัวป๊อกกี้มา เราต้องแอบมันไว้นะคะ น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราไปกันไหม รอให้มันนานปะ ไป โอ้ยหนูรออีกแล้วเหรอ